มามาละสารพอจันวนสินสัพสลาท่านไปแล้วตอนกลางวันก็ได้ฟังองค์แก้วองค์แก้วเนี่ยพระองค์เทศโปรดคือพระเทศจุดที่แสดงเรื่องบาปบุญม้วนเช่าพุทธแม่นทุกรุได้ฟังภาคปฏิบัติมีดอกแม่มีปัญหาโลกธรรมเปรียบไปเฉลยอย่างเดี๋ยวทั้งพ่อให้ละจิตใจเอาสว่างยกเด้อแม่ยกสินเอาท่านภาวนาขึ้นดัง เอินนางพอรู้คู่กันเวลานี้ถ้าเป็นบันนาที่หมอลำก่อนผู้ดอกแม่ผู้ที่มาบริการจะขึ้นยืนโต ยืนโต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 กันละไปลำกันงั้นสิพอสตาวาจางสองข้างคบกันหนึ่งดอกพะไยหนึ่งดอกพะไยหนึ่งคือเพิ่นละผู้นั้นฝีปากเกินจัดคุณสมบัติเด้อเป็นทางลำวาดีกะบีนี่ละสิงสันละพุทธปะกายพุ่งพันสิทธินั้นนอสิทธิอาจารย์นักสุผู้เรียนรู้สุขแนงแต่ลำมาบ่ดอกแม่บ่ว่าฝนเรื่นแรงดีตลอดรายการดีดอกแม่ดีเดินก็บ่เคยเสียละประกันเต็มร้อยสองเด้อแม่สองคือตัวของข่อยมอนรับกะบีไม่พูดที่มาต่อสู่ให้เรารู้ส่วนดีลำเมื่อนี้แม่เอ้ยแม่ลำเมื่อนี้พอสถาเบือนสีโดยเฉพาะตัวฉันตัวปังกับหันแทนแม่นตัวละบาตัวนี่ละตัวมันแท้ฟังเอาเจ้าทานพวกคุณพ่อเจ้างานศรัทธาทานละพี่น้องมาจงลำแล ลำมือในสิมีจวดและแกเกี่ยวย่อยเพลงสาบก่อนละตลกแค่ห้าซื่นตาคนเฒ่าคนเฒ่าคือบ่ลำหมอมเบามอนเดานี่กะแมนซอยลีหยาบกับปะผสมเข้าสตกันทำเลอโลกมานั้นพระจิกันปฏิพานปัญหาทำเด้อผิดสันดานกันพ่อหมอแท้เช่นโบราณภาษิตหรือพุทธภาษิตเลวรุมคติไปไปที่ภาคละพระเจริญถึงแก่นไปนานนานนั่นนาละผู้รู้ลึกแต่สมัยนี้ไปหมอต่างคนต่างเด้อแม่นซอกพอ ซอกพอละมุนเหตุหลักฐานไล่อาจารย์เด้อแม่นและก็ทำแจกแจงแฝงอ้างลำเด้อแม่ลำเด้อพอเราจะสมเงินจ้างเงินจ้างสัตว์ท่านาพอผู้เลี้ยนโดนแห่งพอความรู้พิสดารเมื่อนี้เสร็จแม่นต่างบ้านเสียพันว่าทาวันพุ่นได้สิมีเมียดปืนกะละฟังไว้ฟังแล้วลงเด้อแม่คะแนนจะลำเยียงเทียงหมูเรียนเด้อปลาดผู้รู้ค่อยสี่นับคะแนน เอาคือสิพากันเมื่อ